ฟูฟูกับปุกปุยเพื่อนรัก ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีแมวน้อยชื่อฟูฟูและหมาน้อยชื่อปุกปุย ฟูฟูและปุกปุยเป็นเพื่อนรักกันมาก พวกเขาใช้เวลาทั้งวันวิ่งเล่นในสวน สังสรรค์กัน และนอนกลางวันใต้ต้นไม้ใหญ่ วันหนึ่ง หนูน้อยชื่อมิวมาเยี่ยมเยียนหมู่บ้าน มิวเห็นฟูฟูและปุกปุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน จึงอยากเล่นด้วย แต่มิวกลับรู้สึกไม่ค่อยสนุก เพราะฟูฟูวิ่งเร็วเกินไป ส่วนปุกปุยก็เห่าเสียงดังเกินไป มิวจึงคิดวิธีที่จะทำให้ฟูฟูและปุกปุยสนใจตนเองมากขึ้น เธอเริ่มพูดกับฟูฟูว่า ฟูฟู ฟูฟู ปุกปุยไม่ชอบเล่นกับเจ้า เขาบอกว่าเจ้าเล่นซนเกินไป จากนั้นมิวก็ไปหาปุกปุยและบอกว่า ปุกปุย ปุกปุย ฟูฟูไม่อยากเล่นกับเจ้า เขาบอกว่าเจ้าเห่าเสียงดังเกินไป เมื่อฟูฟูและปุกปุยได้ยินเช่นนั้น ทั้งคู่ก็รู้สึกเสียใจและเข้าใจผิดกัน ฟูฟูเริ่มหันหลังไม่คุยกับปุกปุย ส่วนปุกปุยก็เลิกวิ่งเล่นกับฟูฟู หลายวันผ่านไป ฟูฟูและปุกปุยรู้สึกเหงาและเศร้าใจ เพราะไม่ได้เล่นกับเพื่อนรักวันหนึ่ง ขณะที่ฟูฟูกำลังนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ปุกปุยก็เดินผ่านมา ทั้งคู่มองหน้ากันด้วยความเศร้า ปุกปุยพูดว่า ฟูฟู ทำไมเจ้าไม่อยากเล่นกับข้าอีก ฟูฟูตอบว่า ข้าได้ยินว่าปุกปุยไม่ชอบเล่นกับข้า เพราะข้าเล่นซนเกินไป ปุกปุยประหลาดใจและพูดว่า ข้าก็ได้ยินว่าฟูฟูไม่อยากเล่นกับข้า เพราะข้าเห่าเสียงดังเกินไป ทั้งคู่เริ่มคิดและเข้าใจว่า มิวคงเป็นคนบอกเรื่องที่ทำให้เข้าใจผิดกัน ฟูฟูและปุกปุยจึงตัดสินใจไปหามิวเพื่อสอบถาม เมื่อพบมิว มิวยอมรับว่าเธอเป็นคนบอกเรื่องที่ทำให้ฟูฟูและปุกปุยทะเลาะกัน เพราะเธออยากให้ทั้งคู่สนใจเธอ ฟูฟูและปุกปุยจึงพูดกับมิวอย่างใจดีว่า มิว เจ้าสามารถมาเล่นกับเราได้ โดยไม่ต้องทำให้เราเข้าใจผิดกัน เพื่อนกันต้องเชื่อใจกัน และไม่ควรทำให้คนอื่นเข้าใจผิด มิวยอมรับความผิดและขอโทษฟูฟูกับปุกปุย จากนั้น ทั้งสามก็กลับมาเล่นกันอย่างสนุกสนานอีกครั้ง และจากวันนั้นเป็นต้นมา ฟูฟู ปุกปุย และมิวก็เป็นเพื่อนรักกัน พวกเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อใจกันและสนุกกับการเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข นิทานจบแล้วค่ะ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ นอนหลับฝันดีค่ะ